ค่ะเดี๋ยวจากเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะคะรวมถึงน้ำต่างๆเดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเรื่องของการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะเพื่อให้ประชาชนนะคะได้มีพื้นที่ในการพักผ่อนแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆทางอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะเพื่อนได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์หนองผักปังนะคะเพื่อให้เป็นความเรียบร้อยสะอาดสะอ้านรวมถึงสวยงามเพื่อรองรับพี่น้องประชาชนในการเข้าไปใส่ค่ะซึ่งเป็นรายละเอียดสิเป็นจังไดไปติดตามจากรายงานค่ะ
จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจและประชาชนในอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสวนสาธารณะหนองผักปังโดยร่วมกันลอกผักตบชวาทำความสะอาดตัดแต่งกิ่งไม้และหญ้าเก็บขยะและทาสีสะพานข้ามฝายสวนสาธารณะหนองผักปังเพื่อให้มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยไว้รองรับประชาชนที่จะมาพักผ่อนออกกำลังกายและจัดกิจกรรมนันทนาการต่างๆ
ตอนนี้ถามว่าโดยปัญหาจริงแหล่งน้ำได้รับการขุดลอกเมื่อปีที่ผ่านมาสามารถเก็บกับน้ำได้มากขึ้นสามารถที่เก็บน้ำได้ใช้จ่ายอย่างน้อย2ปีนะครับถ้าเกิดภาวะภัยแล้ง นะครับเนี่ยเรื่องของการกักเก็บไม่มีปัญหาก็เหลือเพียงแต่การปรับ ภูมิทัศน์ดูแลให้สวยงาม นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทาง เทศบาลนะครับน่าจะได้รับงบจากโยธา ให้มาทำโครงการปรับภูมิทัศน์เมืองนะครับพัฒนาเมืองนะซึ่งจะรวมพื้นที่หนองผักปังด้วย นะครับอีกปี2ปีน่าจะเห็น ความงดงามและก็คุณค่าของหนองผักปังที่จะรองรับคนที่จะมาพักผ่อนมาเที่ยวได้นะครับไม่ใช่เฉพาะคนภูเขียวครับ
อ่างเก็บน้ำหนองผักปังเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และเป็นสัญลักษณ์ของตำบลผักปังอำเภอภูเขียวเป็นแหล่งรองรับน้ำไว้ใช้ในการเกษตรและเป็นแหล่งน้ำดิบสำหรับการผลิตน้ำประปานับเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีความสำคัญต่อประชาชนในพื้นที่อีกทั้งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
เคยเพราะหนองผักปังคือสัญลักษณ์หนึ่งของอำเภอภูเขียวนะครับมันถือว่าเป็น ถ้าใครพูดถึงหนองผักปังก็นึกถึงภูเขียวครับ คนที่มาติดต่องานราชการก็สามารถที่มาพักผ่อนตรงนี้ได้ตอนเย็นก็มาวิ่งออกกำลังกายมาเดินออกกำลังกายมาเล่นอุปกรณ์ออกกำลังกายแล้วก็มีกิจกรรมแอโรบิกนะครับวันพุธมีถนนคนเดินก็จะ มีคุณค่าที่สามารถมาได้ทุกวันครับทุกวัน
หลังจากการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสวนสาธารณะหนองผักปังแล้วในอำเภอภูเขียวยังอยากฝากให้ประชาชนในพื้นที่รวมถึงผู้มาร่วมกิจกรรมต่างๆได้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดเพื่อให้สวนสาธารณะหนองผักปังแห่งนี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและเป็นที่ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและเป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆของคนในชุมชนควบคู่ไปกับการเป็นสถานที่ต้อนรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนในพื้นที่อำเภอภูเขียวตลอดไป
ครับหนองผักปังเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอภูเขียวทั้งอำเภอเพราะฉะนั้นเป็นคนภูเขียว นะครับคนชุมแพคนเกษตรสมบูรณ์คนทุกคนคนไทยทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันเพราะฉะนั้นผมว่าเรามาใช้แล้วก็มาช่วยกันดูแลให้หนองปังเนี่ยมันเป็นที่ภูมิใจเป็นที่สวยงามสะอาด ปลอดภัยสำหรับคนที่มาทุกคนนะครับเชิญชวนทุกคนนะช่วยกันดูแลรักษาหนองผักปัง ให้เกิดคุณค่าให้กับคนทั้งโลกเลยครับไม่ใช่เฉพาะคนภูเขียวครับผม
ทีมข่าว NBT 11 ทีวีสารรายงานจากจังหวัดชัยภูมิ